ครับพี่น้องพาเบิ่งนกกระแตแต้แว้ด มันมากกไข่ครับ แดดร้อนร้อนครับมื้อนี้ก็ได้ เพิ่นแม่มันก็มากกไข่เพื่อปรับอุณหภูมิ บ่ให้แดดเผาไข่ล่ะครับแดดร้อนแรงหลายเพิ่นก็มากกไข่เพื่อบังแดดครับพี่น้องนกกระแตแต้แว้ดสายคอดำปากแดง สวยงามครับ เขาก็วางไข่ ตามพื้นดินนี่แหละครับ พื้นที่โล่งเอาเศษไม้เศษก้อนหินล่ะครับมาเฮ็ดรัง นกกระแตแต้แว้ด สายพันธุ์นี้น่ารักนะครับสวยงาม ส่วนมากจะพบทุกภูมิภาคล่ะครับ ปากแดงครับ คอดำสวยงามครับ นกกระแตแต้แว้ดสายพันธุ์นี้ แดดร้อนครับเพิ่นก็มาหากกไข่ เพื่อบังแดด บ่ให้ไข่ ร้อนแรงหลายคันร้อนแรงหลายเพิ่นก็บ่ฟักเดะครับ พู้นครับ นี่ก็ ถือโอกาสแล้วมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนกกระแตแต้แว้ด หรือนกต้อยตีวิดนะครับเรียกชื่อตามเสียง ที่เขาฮ้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละครับนกกระแตแต้แว้ด พู้นนะครับ กกไข่อยู่พู้นล่ะมันกกไข่อยู่หั้นล่ะเนาะครับพี่น้องอะ ลุกขึ้นพลิกไข่แล้วครับพู้น สวยงามครับภาพนี้หาดูยากเด้ครับพี่น้องกว่าจะได้ภาพแต่ละภาพนี่ก็ ใช้เวลาในการติดตาม เพิ่น ยามมันสามารถกกไข่ได้พี่น้องต้องใช้เวลาในการเกาะติดตามเรื่อยๆล่ะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่3ฟองครับนกกระแตแต้แว้ดไข่อยู่3ฟองก็ประมาณอยู่20กว่าวันนะครับเขาจะฟักออกมาเป็นตัว เดี๋ยวสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับจนกว่าเขาจะฟักออกมาเป็นตัวนั่นล่ะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอลูกเขาครับ เพราะปีที่แล้ว เขาก้อนหินนะครับมาเฮ็ดรัง มีไข่อยู่3ฟองคือกันครับ ปัดมาถ่ายผัดบ่เห็นไข่เขาซ้ำ เขาก็น่าจะฟักไปแล้วล่ะครับ ปีนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกว่าเขาสิฟักออกมาเป็นตัวให้เห็นบ่ปีนี้หญ้าหลายครับรก พื้นที่รกมากเดี๋ยวนี้ถ้าเขาฟักออกมาเป็นตัวแล้วเขาก็จะพาลูกน้อยเขาออกจากรังนี่แหละครับ แล่นไปซ่อนอยู่ในกกหญ้ากอหญ้าพื้นดินก็ บ่เห็นแล้วครับลูกเขากลมกลืนกับ พื้นดินมากเลยครับลูกเขาน่ะ ครับบ่สังเกตอีหลีก็หาบ่เห็นเด้ครับลูกนกกระแตแต้แว้ดนี่ ถ้าโชคดีก็เจอล่ะครับปีนี้ ลองเบิ่งครับว่าสิพ้อบ่ปีนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ เบิ่งเพิ่นกกไข่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะครับเนาะ นี่คือนกกระแตแต้แว้ดสายพันธุ์คอดำปากแดง เสียงฮ้องก็ต้อยตีวิด ต้อยตีวิดล่ะ จั่งใดเลยล่ะครับ <laughs> พี่น้อง แต่ว่าก็เห็นจนชินแล้วครับ บริเวณแถวนี้ก็มีอยู่คู่เดียวนี่แหละครับ ที่เขามาวางไข่ นอกนั้นก็เป็นนกกระแตแต้แวดสายพันธุ์คอขาว ปากแหลม ขายาว นกสายพันธุ์นั้นก็จะหากินตามทะเล หากินลูกกุ้ง ลูกปลา นะครับ ณ ตามบ่อ สายพันธุ์นั้นจะเยอะ ก็มีอยู่สองฮัง สามฮังเนี่ยครับ ที่พ้อ ปีนี้จักสิพ้อลูกเขาบ่ครับ ปีที่แล้วพ้อลูกเขาอยู่ครับ เพิ่นว่ามีหมอนนกกระแตแต้แวดว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะครับ อาจจะใช่ก็ได้ แต่ที่เจอก็คือมันวิ่งไปแล้วก็หมอบนะครับ ลูกเขา ส่วนมากจะเจอลูกเขาละครับ วิ่งไปแล้วก็หมอบนอนนิ่ง เจอไม้เขาก็นอนบนหัวพาดไม้ เจอก้อนหินก็นอนหมอบในก้อนหินนั่นแหละครับ บางคนก็เรียกว่าหมอน ก็เป็นก้อนหินทั่วไปนั่นแหละครับ รอดูว่าปีนี้จะพ้อบ่ครับ ก็เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ ปีนี้จะเจอลูกเขาวิ่งไปแล้วแกล้งนอนตายอีกบ่ครับปีนี้ ปีนี้หญ้ารกแฮง อาจจะบ่พ้อก็ได้ครับ ก็รอลุ้นเรื่อยๆล่ะครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพุ้นล่ะครับ จนกว่าเขาจะฟักมาเป็นตัว ปีนี้มาถ่ายนกกระแตแต้แวดสายพันธุ์คอดำปากแดงครับ แต่สายพันธุ์คอขาวขายาวก็มีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ฝากติดตามให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ โอ้ย แดดร้อนอีหลี ตากแดดมาถ่ายครับพี่น้อง แดดร้อนนะครับ ถ้าแดดบ่ร้อนนี่ เขาก็บ่เข้ามาฟักไข่นะครับ ต้องรอให้แดดร้อนกลางวัน ช่วงบ่ายโมงนี่แหละครับ นกกระแตแต้แวดมันก็เข้าฮังมากกไข่ เพื่อบังแดดให้ไข่ ไม่ให้ไข่ร้อนเกินไป นี่คือนกกระแตแต้แวดสายพันธุ์คอดำปากแดงครับ สวยงาม เป็นสัตว์สงวนเด้อครับ อย่าไปทำลายเขาเด้อครับ ถ้าเห็นแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ เสียงเขาฮ้อง โอ้ย ไพเราะมากอีหลีครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ